อ้าวเรื่องของยางพารานะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ราคายางเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันเลยตั้งแต่เรารายงานมาเนี่ยไม่มีวันไหนที่ลดเลยมีแต่ขึ้นคุณกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็บอกว่าตอนนี้ยางแผ่นรมควันชั้น3ตลาดกลางสงขลาเมื่อวานเนี่ย54 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมก็คาดว่าตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงเปิดกรีดยางเนี่ยภาคใต้เราเนี่ยนะคะราคายางจะยังคงมีเสถียรภาพอยู่ในเวลาในราคานี้นะคะ เพราะว่าทำนโยบายหลากหลายมากอย่างเช่นโครงการที่มี1หมู่บ้าน1กิโลเมตรเนี่ยทำถนนเนี่ยนะคะ 75,032 กิโลเมตรก็เท่ากับ 75,032 หมู่บ้านก็คืออย่างน้อยหมู่บ้านละ1กิโลเมตรเพราะฉะนั้นจะใช้ยางจำนวนมากเลยนะคะใช้น้ำยางสดเนี่ยโอ้โห เป็นพันตันน่ะ 1,440 กว่าตันนะคะ หรือที่คิดเป็นน้ำยางข้นเนี่ย 720,000 กว่าตันด้วยกันนะคะนอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้สหกรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะทำยางแปรรูปส่งออกไปยังจีนเป็นแสนตันเลยค่ะในช่วง1ธันวาคมปี61จนถึง31มีนาคมปี62เขาคัดมา18สหกรณ์ชาวสวนยางด้วยกัน ปรากฏว่าเป็นสหกรณ์ที่มีศักยภาพสูงสามารถผลิตและส่งออกได้เองถึง6แห่งนะคะและอีก12แห่งเนี่ยสามารถเชื่อมกับเอกชนแล้วก็แปรรูปยางก้อนยางแท่งแล้วก็รับซื้อยางจากสหกรณ์เครือข่ายเนี่ย154สหกรณ์เนี่ยนะคะก็เป็นศักยภาพของสหกรณ์เอาไปรวบรวมอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมีการจัดหาเงินกู้จากธกส.ให้บรรดาสหกรณ์นี้ด้วยเพื่อเอาไปรับซื้อยางเอาไปแปรรูปเพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านที่ขายยางเนี่ยไม่ถูกกดราคานี่คือสิ่งที่ทั้งหมดทั้งปวงนะคะที่ทำขึ้นนะคะไปฟังเสียงดูนะคะ
ราคายางขณะนี้ก็ราคายางชั้น 3 แผ่นรมควันก็อยู่ที่ 53-54 บาทนะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าก็มีเกษตรกรบางคนว่าเอ๊ะขึ้นมาแบบนี้ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการปิดกรีดยางใช่ครับภาคใต้เนี่ยช่วงปิดกรีดยางแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกชาวสวนยางยังคงกรีดยางอยู่นะครับแล้วก็คิดว่าเดือนหน้าแม้ว่าจะเปิดกรีดยางตามปกติแล้วเนี่ยราคายางก็น่าจะมีเสถียรภาพเพราะเป็นผลจากนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ให้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยหันมาใช้ยางภายในประเทศมากขึ้นซึ่งขณะนี้โครงการทำถนนพาราซอยซีเมนต์เนี่ยกำลังเดินหน้าก็มีการดูดซับซื้อน้ำยางสดเข้ามาทำโครงการอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ไปดูราคายางหน่อยนะคะเอาราคาให้คุณผู้ชมได้ดูกันชัดๆหน่อยนะคะตลาดกลางของกยท3ตลาดนะคะก็คือสงขลาสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ54
ครับ
บาท 10 สตางค์จริงๆนะคะทั้งราคาเปิดราคาปิดนี่เป็นราคายางแผ่นรมควันที่ตลาดกลางกยทณวันที่27มีนาคมค่ะ
อืม
ราคาดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับ